วันนี้ชวนทำแกงคั่วไก่ใบยี่หร่ารสชาติเผ็ดร้อนหอมเครื่องพริกแกงใต้ วิธีการทำก็ง่ายแถมใช้วัตถุดิบน้อยมาก วัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เอใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีพริกแกงใต้ แล้วก็ตามด้วยกะปิ แล้วก็เนื้อไก่วันนี้ของเอจะใช้สะโพกไก่ เพราะว่าสะโพกไก่นั้นจะมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากกว่าค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ใบยี่หร่า แล้วก็อาจจะปรุงรสด้วยน้ำปลาหรือว่าผงนัวสักเล็กน้อยค่ะ แล้วมาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ หั่นซอยพริกชี้ฟ้าแดงให้ได้แบบนี้ ในส่วนพริกชี้ฟ้าแดงเราจะซอยหั่นไว้เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ถัดมาใบยี่หร่าล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดเอาเฉพาะใบ ถัดมาตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช นำพริกแกงใต้ลงไปผัดให้หอม เวลาผัดพริกแกงใต้เราจะใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่กะปิลงไป ผัดให้กะปิแล้วก็พริกแกงใต้ให้เข้ากัน ถัดมาใส่เนื้อไก่ลงไป จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เนื้อไก่สุกประมาณสัก 60-70% เมื่อใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วก็พยายามคนให้เครื่องแกงกับเนื้อไก่ให้เข้ากันนะคะ จะได้ช่วยดับกลิ่นไก่แล้วก็ช่วยให้ความเข้มข้นของพริกแกงนั้นเข้าเนื้อด้วยค่ะ เมื่อผัดไก่กับพริกแกงเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่น้ำตามลงไปค่ะ เพื่อให้ไก่นั้นสุกทั่วถึง แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากัน จากนั้นก็ชิมแล้วก็ปรุงรสตามที่เราต้องการ ของเอชิมแล้วนะคะ จะปรุงรสด้วยน้ำปลาสักเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบยี่หร่าลงไป ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นซอยที่เราหั่นไว้ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ผักสลดก็เป็นอันเสร็จใช้ได้ค่ะ ไปตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะดัดแปลงเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆได้ด้วย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจลองนำวิธีการนี้ไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ